ที่เป็นแม่บ้านที่ไม่ใช่ภรรยาคนก่อเหตุ
อ๋อโอเค
เอ่อตามข่าวคือข้อมูลผิดพลาดนะคะ
อ่า
อ่า
ก็คือ
ก็ ใช่ค่ะ สาดูแลอยู่
พี่ป๊อป
อยู่ในช่วงที่สา ไม่ได้อยู่
ตอนนั้นตอนนั้น
แล้วใครเป็นคนบอกว่าที่เขาเอารถมาจอด
อ๋อมองไม่เห็น
เข้าใจผิดค่ะเขาอ่านเลขทะเบียนผิด
ก็อ่านเลขทะเบียน
ไปใช่ก็อ่านเลขทะเบียนผิด
ก็อ่านเลขทะเบียนเอง
แล้วเราก็ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตามน้องลงมาขยับให้แต่เขาบอกไม่ต้อง
แล้วก็ขึ้นไปเองเลย
ใช่ค่ะ
ใครเป็นคนแจ้งภาษาเป็นคนแจ้งเขาไป
ค่ะ
ว่ารถคันนี้อยู่ห้องนี้
น่าจะของน้องชั้นหกค่ะ
แค่ต่ำกว่าใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โทรตามให้เพราะว่า
ภาษาบอกเขาไปแล้ว
ใช่แต่ เจ้าตัวเขาขึ้นไปก่อเหตุเอง
ตอนนั้นเขามีอาการมึนเมาไหมฮะ
ใช่เมาค่ะขาดสติ
แล้วเขารู้รู้จากห้องรู้จากห้องไหมว่าที่ตอนที่เขาขึ้นไปอ่ะ
รู้ค่ะ
รู้
เพราะว่าบอกเลขทะเบียนมาแล้วมันจะมีเลขทะเบียนรถ ของน้องและสาวก็เพิ่งเพิ่งตื่น
รถทะเบียนมันเหมือนกันหรือเปล่า
ลงท้ายศูนย์สี่ศูนย์ห้าเหมือนกัน
ศูนย์สี่ ครับ
ลักษณะของที่เขาขึ้นไปเนี่ยเขามีพฤติการในลักษณะที่แบบว่าแบบ คิดว่าเกินกว่าเหตุไหมกับการแค่ขึ้นไป
ถูกต้องเกินกว่าเหตุแน่นอน
อืม
แล้วที่
หลังจากนั้นเขาลงมาบอกอะไรไหมฮะลงบอกอะไรคุณป้าไหม
ไม่ค่ะมา ไม่ไม่บอกอะไรเลย
อืม
ป้ามาในที่เกิดเหตุก็คือ ร่างของน้องอยู่ที่พื้นแล้ว
เขาได้ลงมาดู เขาลงเขาลงมาไหมฮะเขาลงมาคุยอะไรกับป้าไหมพี่ผู้ชายที่ขึ้นไปเนี่ย
เขาลงมาดูศพน้องไหมคะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอ
ป้าสาครับ ปกติแล้วคนนี้จะดื่มสุราเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ไม่ค่ะอืม
แต่วันนั้นเมาใช่ไหมเมาแล้วมีพฤติกรรมเสพยาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
หลังหลังจากภาษาบอกเขาว่ารถทะเบียนคันนี้แล้วภาษาไปไหนต่อไปกลับบ้านเลยเหรอ
อ๋อหลับอยู่ค่ะอยู่ที่บ้านค่ะไม่ได้อยู่ที่พื้นที่
ไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมโทร
อุ้ยถือแป๊บนึง
ใช่
บอกเขาโทรหาภาษา
ใส่เข้า
ใช่ใช่
ว่ารถคันนี้ของใคร
ใช่
ก็คือภาษาไม่ได้อยู่ที่นี่
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นรถของเฟิร์นจริงหรือไม่
สัมภาษณ์อยู่จ้า
ใช่ใช่แต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรถามน้องก่อนอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวให้น้องลงมาขยับให้
จริงแต่ทะเบียนมันเหมือนกัน
พี่นุ้ยเอารูปผมมาตั้งไว้นี่ทำไม
อ๋อก็แค่แค่รถจอดขวางที่เฉยๆนะ
แค่ใช่ใช่เรื่องเล็กนิดเดียว
คือ คือเกิดจากการเข้าใจผิดกัน
ถูกต้อง
ตอนนี้เห็นว่าเขาลาออกไปเขาลาออกไปไหน
เราให้เขาย้ายออกทันทีเลยค่ะวันนั้นเลยทั้งครอบครัวเขาเป็น
คือคือเขาไม่ได้ทำงานเขาทำงานที่นี่
ไม่ใช่ค่ะเขาเป็นผู้อาศัยค่ะ
อ๋อเป็นเป็นเป็นลูกบ้าน
ผู้อาศัย
ถูกค่ะ
แล้วย้ายออก
ให้ย้ายออกเลยค่ะ
เขาอยู่กับใครฮะ
อยู่ครอบครัวค่ะ
มีใครมั่ง
ลูกแล้วก็ภรรยา
อยู่
เขา
เช่า
ชั้น
บอกไหมฮะว่าไปไหน
ห้องเหรอ เช่าห้องอยู่เหรอ
ไม่ได้บอกค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทางเจ้าของให้ เขาย้ายออกจากพื้นที่ยกเลิกสัญญาเลย
อ๋อดู
ก็คือเป็นแค่ลูกบ้านธรรมดาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผู้จัดการ
ถูกค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
วันที่ไปแจ้งความตำรวจเรียกเขาเรียกป้าไปสอบปากคำอะไรบ้างไหม
เรียกค่ะ
ป้าสอบปากคำให้ปากคำตำรวจไปว่าไงบ้าง
ใช่ให้สำนวนตำรวจตามความเป็นจริง
แล้วทางคู่กรณีอะฮะ
เรียกอีกอีกรอบหนึ่งคนละเวลา
วันไหน
อีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้น
สิบสี่
ถูก
อ่า เขาให้ปากคำอะไรบ้างฮะ
ตอนแรกเขา
ไม่ทราบค่ะ
ตอนแรกเขาโทษโทษคุณป้าเลยเลยใช่ไหม
อืม
ค่ะข่าวผิดค่ะ
อืม
อืมคุณป้ามีอะไรอยากอยากบอกไหมที่เขามาโทษโทษคุณป้าแล้วคุณป้าบอกว่าห้องนู้นห้องนี้เนี่ย
อ๋อก็อยากจะพูดความจริงพร้อมกับ ให้มันถูกต้องตรงกับสำนวนของตำรวจเท่านั้นเอง
เขาบอกไหมครับว่าเขาย้ายกลับไปอยู่ไหน
จริงแล้วมันคืออะไร
ไม่ทราบค่ะ
อืม
อ๋อ
เขาไม่ใช่สามีคนดูแลหอไม่ใช่อย่างที่เข้าใจใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สามีหนูด้วย ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเขา
หนูเป็นคนดูแล
คุณดูแลที่เขาเขาผู้ก่อเหตุเนี่ยคือผู้ที่พักอาศัยเขาเช่าห้องอยู่เหมือนกัน
สถานที่ ถูกต้อง ใช่ ค่ะ
อ๋อ
ภาษาที่เนี่ยมันไม่มีการล็อกที่จอดรถหรือว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ค่ะเราไม่ไม่ได้ให้จอดแบบ แต่รถของน้องคันผู้ชายเนี่ยเขาคันใหญ่
อืม
เขาก็เหมือนว่าเฉพาะที่ของเขาตรงเนี้ย
อืม
ใครจะมาจอดไม่ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ทำทำไมเขาถึงต้องใช้สิทธิ์ที่จะต้องล็อกที่จอดไว้ของตัวเองครับ
รถเขาคันใหญ่
แค่นั้น
ทุกคนทุกคนในตึกนี้รู้ไหมว่าที่เนี้ยเป็นที่ของเขา หมายถึงว่าเขาเขาจองไว้อะไรประมาณนั้น
เขาจอดประจำค่ะเราก็เลยทุกคนก็รู้ค่ะ รู้โดยสัญชาตญาณว่า เขาจอดประจำ
อืม
ถ้าใครมาจอดที่เขามีปัญหาไหมคะป้า
ก็คอยป้าต้องคอยเลื่อนไว้อะค่ะเพราะว่ารถเขาคันใหญ่
แล้วเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะที่เขาโวยวายว่ามี
เคยมี
ไม่มีค่ะไม่มีเราไม่คิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
คนมาจอด